โอเคเดี๋ยวตานี้จัดอีลินเลยแต่ไม่เคยเล่นอีลินแบบสายกายภาพเลยวะเก่งไหมสายกายภาพมันซุ่มมันซุ่ม เฮ้ย ulti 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 เรียบร้อยตายมาทำไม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  มาทำไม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  มาทำไม slow ยิงยิงยิงโยกโยกอะไรอะไรมาทำไมมาทำไมมาทำไมยิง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 สวย โอเค วันนี้ไวโอต้องรับศึกหนักกับอีลินสายกายภาพนะทุกคน
วันนี้ไอริตานี้
อะไรนะ
เดี๋ยวดูไอริตานี้พี่ไอริ
เฮ้ย ของแท้
ถ้าแพ้น่าจะเป็นที่ตัวล่ะ
<laughs> จริงหรือเปล่า เฮ้ยแต่ตัวมันถ้าเล่นมันเป็นคือมันใช้ skill ถี่มากนะ โอเคคลิกสิโอเค โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่
ไม่ค่อยมีผมว่า อาจ้าไงจ๋า
แล้วเสียงนะไอ้เฟิร์ส ต่อไป โอเค
เอ้ย
โอเค โอเค ออฟฟิกนะ ออฟฟิก ไปเอา skin นี้แหละที่ผมถามตอนนั้นครับ เออ ใช่ skin นี้สวย skin นี้สวย แต่พี่ว่า skin ตรุษจีนสวยกว่าว่ะ เอฟเฟกต์มันแบบ ชอบ ulti อะ ulti skin ตรุษจีนอะนะ <coughs> เดี๋ยวออกมาเป็นมีดครูคีกันเลยสลิสตริง เฟิร์สรอเองรอตรงนั้นแหละ
พี่ มาจ้า
โยนไปดิไม่ถึงอีกนะ
มัน ไอ้
สวยสวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตี กลัวที่ไหนอะ เฟิร์สมันจะจบอะนะ มันจะจบอะนะ
นี่เขาจะจบอะ โป้งมาใส่เรา
slow ไปก่อน เดี๋ยวทำตัวหน้าอร่อยก่อนทำตัวหน้าอร่อยอยู่
มาพี่มา
ทำตัวหน้าอร่อยอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว เออ ต้องตรงนี้เล่นได้ ตรงนี้เล่นได้อยู่ เฮ้ย แต่เพื่อนเราตายหมดแล้ว
เล่นเลย
ยิง โอ้ย ไม่โดนใครเลย โดนในคลิป <laughs> โดนในคลิป เฮ้ย ไบโออะไร เฮ้ย เจอพลังสลิสตริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม ตายหมดเลย
slow slow ยิงยิงรั่วไปสวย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  ulti โอเค
ก็น่าจะเป็นที่คนเล่นแล้วนะ
ตัวมันเก่งอยู่นะ อาลีอ่ะ
คน
slow ตีตีตี ulti มาแตะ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 เอ้ยอย่าดึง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  มาดิ
ของเราถูกโจมตี
กลัวที่ไหนอะ ตี
เกียร์ล่างแล้ว เขาจะไปเติมล่างเหรอพี่
ตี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 
โจมตี
มันจะทำล่างเหรอ
ใช่ใช่เหมือนล่างไม่ค่อยไหวอะพี่ต้องไป
ตัวโคตรโกงเลยอีลินอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
skill หนึ่งมันเกรียนเกินไปอ่ะไอ้แรดอะไรเนี่ย แรด skin น้ำแข็ง
skin ห่วยเขาเล่น skin มวยกันแล้ว
เฮ้ยเยส ขิงจัดเลยว่ะ โอ้ รูปสวยนะ แต่ยังไงยังไงยังไง ยังไงมาเกงกะมาเกงกะตัวตลก
มันเอาผมไม่ลงอ่ะก็คิดเอาแล้วกันแค่นี้ เมย์โคตรกระจี้กระจ้อยเลย
เฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่
An enemy has been defeated.
ทำตัวหน้าอร่อยอยู่ทำตัวหน้าอร่อยอยู่
โอ้ยไอ้นี่โคตรเก่งอ่ะไอ้นี่โคตรตึง
Ally has been defeated.
เฮ้ยรวบสวยนะ รวบสวยมากไม่ได้ไปอ่ะ
จะเติมล่างตลอดแล้ว
มีหน้าอยู่ไหนเอ่ย มีหน้าอยู่นี่นี่เอง
ไม่เติมแม่ไปเติมบนดีกว่า จ้า จ้า โจมตี ไวโอลิตรวมตัว
พี่เอาบ้านพี่เอาบ้านพี่เอาบ้าน
มาวะ
ได้บนได้บน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่กลับกันด้วยนะ มันน่าจะกลับมาละ อ้าวไม่กลับอีกมีหน้าตายนะเฮ้ย เอามันไอริเอามัน ไม่ได้ใช่ไหม น่าเต็มที่แล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอริเอือเยอะเกินไป เฟิร์สไหวเหรอ ถ้าเมียนตีไหวอยู่ถ้าเมียนตีไหวอยู่
รอดยังไงวะน่ะ
มันมีอันติหนีเลย สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับผม มาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ มาดูผมเล่นเกมทุกวันได้
อุ้ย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 อย่าทิ้งดิอย่าทิ้งกันอย่าทิ้ง
มาแล้ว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 พี่มาแล้วพี่มาแล้ว slow slow น่าเกลียดจัดเลยไอ้ skill เนี่ย เป็นพี่พี่ก็รำคาญนะเว้ยเวลาพี่เจอพี่ก็รำคาญนะเว้ย
เกียร์กลาง
ตีตี
กลางนี่หว่า
ตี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  มังกรได้ปะวะ ตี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  เอ้ยมันซุ่ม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  เฮ้ย ulti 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 เรียบร้อยตายเฮ้ย skill ผิด
น้ำมังกร
skill ผิดทาง skill ผิดทาง
An ally has been defeated.
โอ้ยโป๊กเหลือเกิน ulti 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 ulti
Defeated.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยโทษทีว่ะน้องตะกี้พี่ไป skill ลัดเองเหรอ
ตัวเลยอะ
เฮ้ยบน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 ไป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  เองคิดว่าเองจะ ได้ป้อมแบบที่ต้องการเหรอวะ ฮะ มันไม่ง่ายนะเว้ย มันไม่ง่ายนะเว้ยไบโอ
ไม่ลงไปล่างโทษไม่ทัน
นี่เจอฟิกโยกเอ้ยโอ้โหโดนไถกลับมา จะฟิกโยก โอ้
ส่งเวลาไว้ส่งเวลา
เอ้ยคลิกซิกคลิกซิก เฟิร์สเองก็ดันไปเลยทางนั้นน่ะ
ใช่คิวมันขึ้นมาเมื่อกี้เห็นอยู่ในพุ่ม
Has destroyed a tower.
ดีอยู่ดีอยู่ได้กลางได้กลางคีปแล้วแข็งแกร่งนะ
ใส่ทีเอาไปสี่ทีก่อน เพื่อ
โอเค อีลินสายกายภาพใกล้จะสมบูรณ์แล้ว
Forget about being a princess. I just want to be Erin.
หรือพี่จะ ไม่ออกดาบแดงนะวะหรือไปออกดูดเลือดดีวะ ออกดูดเลือดแบบว่าเพิ่มให้มันไปเลยดีปะ ลองดูลองดูลองดู
นาทีนะ สอง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยพี่โดนดึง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  ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
อุ้ยไอ้นี่ช็อตนี้ มันเป็นที่คนเล่นจริงๆนะ
<laughs>
ตัวกากอะ
เหลือฉี่อ่ะ มีอันตี6 นัดนะไม่ค่อยเทพเลยว่ะ
May I have this
ไอ้เหี้ยสายกายภาพแม่งเล่นมันว่ะ
There's always
ไป ไป dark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 
right on the
ตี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 โอเค ตี
Don't go away.
ตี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  ตีเก่งๆโอเคเฟี้ยว ไปโซนเราก็ได้มั้ง โซนแย่ๆไม่ป่วนๆมันอะ
โอ้เยอะนะห้าตัว
เฮ้ยตรงนี้เยอะจัดเลยพี่ตายโอ้โหอันติไม่ทันน่ะ
เมียติด
มันได้มังกรแล้วว่ะ
เตะ
โยนอ่ะโยนจัดเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ได้ดูดเลือดแล้วว่ะ โอเคออกหมูลามาเลย
จังหวะนี้สวย กระโดด
ไม่รอดนะคลิกสิกปะทะมวย
ป่านี้ บอกด้วย
คลิก สิกปะทะมวย
Forget about being a princess. I just want to be Erin.
แต่บนดันว่ะติ้งติ้ง
กำลังไปหานะคลิกสิก ที่เดี๋ยวแป๊บนึงรวบไวไปอ่ะ
Dance is a common language shared by humans and elves.
รวบได้ป่ะรวบได้ป่ะสวยสวยอันติแม่งเลย เรียบร้อยเอ้ยโหไม่ได้คิวอ่ะใครมาเอ่ย ใครมา
Fantastic variation.
ตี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 โอเค โอเค ทำตัวหน้าอร่อยแป๊บนึง เฮ้ยไวโอกิ้งอะนะ
Don't go away.
คือถ้าเข้าหลังจากที่ไวโอกิ้งอะยังไงก็ตายไวโออะ
May I have this dance?
ไอ้นี่มันเหลี่ยมเตอะว่ะ อันติรอเลยอันติรอเลยอันติรอเลยครับผม
โจมตี รอส
อือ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 โอเค ฮัลโหล YouTube OppBunG ขอบคุณมากครับน้อง คอนเทนต์จัดเลยคอนเทนต์จัดเลย อุ้ยตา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 ยอุ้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 ย อุ้ยโยกเอาเฮ้ยเฮ้ยม้วนหน้าม้วนหน้าม้วนหน้า ไม่เทพจริงทำไม่ได้นะไวโอม้วนหน้าเอาจริงปะ
สเต็ปหรือเปล่า
นั่นดิ 14-4 ไวโอ ตโล ยังไงเนี่ยเฮ้ย นาย บินหนีไหมบินหนีป่ะ เรียบร้อย มาเอาด้างต่อเลยดีกว่าน้องเอ้ย ตีตีตี แปะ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 สวยเฮ้ยมาทำไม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  มาทำไมฮัลโหล ยิงยิงยิงโยกโยกอะไรอะไรมาทำไมมาทำไมมาทำไมยิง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 สวย เอ็งจะไปไหนเอ็งจะไปไหนสโลโอเค ตีตีตีอุ้ย ขยันออกหมัดนักนะ ไอ้นี่มันชอบซ้อมมวยนี่หว่า
มวยโค้กคนเนี้ย
เดี๋ยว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  เย้ อันติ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 เอื้อ เอื้อ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย ตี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 เอาเฮ้ยทำไมป้อมตีพี่
กองเบลอเลย
คีไปไหนคีไปไหนคีไปไหนมีกระสุนแล้วมีกระสุนแล้วมีกระสุนแล้วอุ้ยหายหาย ผีหายอย่างไว เยี่ยมมากทุกคน เยี่ยมมาก